สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับก็มานะครับต่อนกนะครับกับทีมงานชุดใหญ่ครับวันนี้ นะครับผมใหญ่จริงๆวันนี้นะครับถือว่าใหญ่ที่สุดแล้ว นะครับก็ เนี่ยนะครับทีมงานกำลังจะหาข้าวกินนะครับเพิ่งไปใส่นกมาครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวมาทักทายนะครับผมเริ่มจากอาจารย์ใหญ่ก่อนครับผมตาตุนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ มากี่ตัววันนี้ตาตุนวันนี้
มาสองตัว
สองตัว นะครับ
ตัวหนึ่งที่ให้เอามาให้สารวัตรหรอก
โอ้ เอามาแบ่งสารวัตรใช่ไหมครับผม
เออ
เอา ครับครับครับ
บ่ทันได้แบ่ง ตอนพุ่นละหนีจากกันพุ่นละตอนบ่ายพุ่นละ
นกต่อเลยหรือว่านกใหม่
นกต่อนี่แหละ
โอ้นะครับครับเอายังไงเดี๋ยวก็รอลุ้นนะครับวันนี้ถือว่ามาใหญ่เนาะตาตุนเนาะเป็นไง
เออ อ่า เออ
ดีใจไหมครับทีมงานพวกเรา
ดีใจดีใจมากมาก
ไม่เคยใหญ่อย่างนี้มาก่อนเนาะตาตุนเนาะตั้งแต่ตอนนกมาเนาะแต่ก่อนนี่ก็ไปกัน
เออ เออ
ไม่กี่คนเนาะตาตุนเนาะ
เอ อ
4-5 คน นะครับประมาณนี้
มอเตอร์ไซค์ไปอันนี้
ครับโอ้นี่กับข้าวก็มีครับหากินเรื่อยๆเนาะ ก้อยหอยนะครับยำปลากระป๋องก็มีเนื้อนี่ครับย่างนะครับนี่อีกท่านหนึ่งครับผมปรมาจารย์ใหญ่อีกหนึ่งคนนะครับผม ตาใสครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับตรง
โอ้ สุดยอดเนาะวันนี้เนาะ
วันนี้ครบคณะใหญ่
ครบคณะใหญ่จริงๆ
พอสมควรพอสมควร
นะครับผมนึกว่า
มา
ตั้งวงหมอลำได้เลย
ได้เอาเลยแสดงได้
<laughs> ครับผมเอามากี่ต่อวันนี้ตัวต่อเดียวต่อเดียวเหมือนเดิมแหละตาใสนะครับตามสไตล์ตาใสไม่เคยไปเยอะกว่านี้นะครับส่วนมากก็จะมีแต่ตัวเดียวนะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผม
ขอให้มี เหมือนเดิมเหมือนเดิม
มาเป็นประวัติการ
เป็นร้อยก่อนวันนี้ขอมีการมาสนุก
ก็ถือว่าวันนี้ก็ มาร่วมสนุกกันเนาะ
กับเพื่อน
ครับผมนี่นะครับก็อาจารย์ใหญ่ทั้งสองท่านนะครับมาหาพ่อผู้ช่วยนะครับพ่อผู้ช่วยเขียวสวัสดีครับ
พวกลูกครอบครัว
ผมครับสวัสดี
โอ้ว่างแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับครับช่วงนี้ว่างแล้วครับ
ก็เรื่อยๆที่ได้ยินว่าทีมงานเรามาแล้ว
ครับเรื่อยๆครับ
หนึ่ง
มันแล้วหนึ่งตัวครับ หัวหน้าเบ้หัวหน้าเบ้ได้ไปแล้วหนึ่งตัวผู้จัดการเบ้
มาแล้วหนึ่งตัว ผู้จัดการ นะครับ นาบี้ นะครับนาบี้มาจากขอนแก่นนะครับผมเอายังไงเดี๋ยว
มาจากขอนแก่น ครับ
ค่อย รอลุ้นอีกตอนบ่ายเนาะ
ครับผมครับ
ครับ ก็ถือว่านี่นะครับโอ้เป็นผู้เฝ้าเขียง <laughs> เอ้าใครเนาะนี่ เอ้าทีมงานมาใหม่เลยครับนี่เอ้า
พ่อบัตร
ทหารมาจากไหนอีกนี่เอ้าสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ผมหลง
อ่ะเป็นไง ตกใจเลยยังไง
ตกใจ
คนเยอะเหรอ
คนเยอะ
เอ้ย
ว่าจะเอาใครก่อนไม่รู้เลยนี่
เอาเบื่อหน้าพ่อแล้วไม่ถามอะไรมากหรอกถามแค่นี้แหละนะครับ <coughs> ต่อไปครับอาจารย์ดนครับผมสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับ
เป็นไงครับช่วงนี้นกเข้านกอะไรยังไงไหมช่วงนี้มาใหม่มาอะไรไหม
ครับมี
ก็ เรื่อยๆเนาะช่วงนี้เนาะกำลังคัดไว้อยู่ถ้าสนใจก็ค่อย
ครับเรื่อยๆครับครับ ครับ
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายอีกครั้งหนึ่งหรอกถ้ามีของดีเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นอยู่หน่วยเตาปฏิกรณ์ นะครับผมเฝ้าย่างเนื้อไปเรื่อยๆ นะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวมุ่นทีมงานใหญ่อยู่บนเถียงนา วันนี้ไม่พังก็ต้องได้เสียเงินแหละวันนี้เถียงนานะครับ <laughs> ครับเดี๋ยวไปดูนะครับครับเนี่ยครับมาอีก หนึ่งที่ครับผมใกล้กันครับผมนะเบ้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาแล้ว
โอ้ยสุดยอด
ตัวแรกเลยครับผมโอ้เปิดประเดิมเลยน่าจะมีการแข่งขันกันเนาะวันนี้เนาะ
ไม่ต้องแข่งก็ไม่เป็นไรครับ
ครับผมช่างวันครับผมสวัสดีครับนี่ครับช่างวันแล้วก็
ช่างวันประเทศสวย
พ่อเกียรติครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้วันนี้เยอะครับพี่น้องไม่รู้ว่าจะทักทายใคร นะครับเยอะมากเยอะมากครับกำลังจะทำ กับข้าวกินนะครับนี่ ครับเซียนมาอีกโอ้ ตรงนี้มีทุกอย่างครับคุณช่างโกสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับเซียนใหม่ครับทุกท่านเลยนะครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ ครับ
ต่อดินเพื่อนธรรมดาได้มารวม
เอานกดินมาเลยวันนี้เซียนอาร์ต ฮะ
เร็วมากเร็วมาก
ครับผมโอ้สุดยอดสุดยอดมีครบทุกรสนะครับทั้งก้อยทั้ง ลาบนะครับ ครับมาอีกครับผมอีกหนึ่งเซียนนะครับเจียนสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ใส่แว่นตาดำวันนี้
โอ้มาในมาดรอครับ
รอวันนี้ครับเอาตัวไหนมาวันนี้เอาเจ้านะเอา
ไม่บักไม่
นกใหม่อีกแล้วนะครับ
บักผู้ผา
ภูผามาอีกแล้วตั้งแต่เจ้านาร้องไปนี่ <laughs> ก็เงียบเหมือนกันนะครับโอ้ดีหนุ่มรอครับผมช่างต่อยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อิ่มหรือยังนี่
อิ่มแล้วครับ
หน้าทำไมแดงๆนี่ได้แล้วใช่ไหม
กินน้ำโค้กครับ
กินน้ำโค้ก
ผมถอนฟันเลยกินแอลกอฮอล์มาได้
ครับผมครับผม
กินยาแก้อักเสบ
เอาละเดี๋ยวยังไงวันนี้มีลุ้นเนาะช่างต่อยเนาะ
ครับ
ยังไงก็ต้องแต่ว่ามีคนมาแล้วหนึ่งคนแล้ว
ครับนาเบ้ครับ
ประมาณกี่โมงครับได้เร็วมากนะนี่
ครับแป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียวเลย โอ้โหมานสุดเดี๋ยวพาไปดูตัวเฉลยนะครับว่าจะสวยขนาดไหนเนาะ ครับผมมาดูนะครับพี่น้องครับโอ้ครับวันนี้ นะครับนี่แหละคือเป็นช่วงที่ ได้รวมตัวกันนะครับผมเพราะว่าช่วงทานข้าวนะครับเดี๋ยวสักหน่อยก็ได้แยกย้ายกันนะครับแยกย้ายกันไป ดูนกตัวเองนะครับผม นี่ครับโอ้น้ำแดงน้ำใสใจจริง นะครับนู่นทีมงานนะครับเอามาดูเฉลยครับผมตัวแรก นะครับของนาเบ้นะครับ นกนาเบ้นะครับนี่นะครับ ตัวแรกโอ้สวยครับพี่น้อง แดงเลยนะครับผม นก สารวัตรครับผมท่านสารวัตรครับผมสวัสดีครับโอ้ครั้งที่แล้วเบิ้ลสอง วันนี้เอาเจ้าบึงขี่มาไหมครับท่านสารวัตรวันนี้
บ่ครับ
นะไม่เอาของแท้มานะครับ
อากาศร้อน
อากาศร้อนเนาะถือว่าวันนี้มารีแลกซ์เนาะท่านสารวัตรเนาะ
ครับมาครบรอบ
ครับผม
2 ปี
ครบรอบ2 ปีโอ้ที่รู้จักกับ
ครับทีมตะฟังพ้องครับ
ทีมตาฝั่งพองนะครับเห็นแถลงการด้วยใช่ไหมครับ <laughs> ฉบับ
แถลงยังเป็นทางการ
<laughs> แถลงการฉบับกี่ฉบับไม่รู้แล้วครับ 3-4 ฉบับแล้วครับเพื่อนนะโอ้
ครับที่กินมื้อนี้มัน พายุสิเข้า
ครับดูครับพี่น้อง
ปรากฏว่าพายุบ่กล้าเข้า
นี่นะครับผม
ฟังว่าแน่น เอาแล้วเอาแล้ว
กับข้าวนะครับ
โอ้
ใหญ่จริงๆครับพี่น้องแบ่งเป็น2ทีมเลยนะครับทีมหนึ่งอยู่บนเถียงนา นะครับ
แข้งขมบอก
ดูครับนั่งเฝ้าอะไรเนาะนี่ <laughs> ครับอาจารย์ใหญ่ครับ ครับอาจารย์ใหญ่ของทีมงานของเรานะครับผม เห็นอาจารย์ใหญ่มีความสุขก็ ทีมงานก็มีความสุขแล้วนะครับผมนี่นะผู้ ก่อตั้งผู้ริเริ่มนะครับ เซียนหลายคนนะครับได้เรียนจากท่านนะครับก็ ไม่มีวันนี้นะครับถ้าไม่มีท่านนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับตาไสตาตุนนะครับทีมงานนะครับนี่นะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายนะครับผม นี่ <laughs> โอ้ เอาขออนุญาตนะครับผมทานข้าวก่อนนะครับผม นะครับขาดไม่ได้เลยครับผมทีมงานสวัสดีครับเซียนโน่ครับ
ครับ
วันนี้เอาเจ้า
ร่มช่วยครับร่มช่วย
ลมโชยนะครับโอ้ เป็นไงเรา แพ้ทีมขอนแก่นไม่ได้นะเรานะ
ครับครับ
ก็ต้องสู้นะตอนบ่ายอีกยังเหลือเวลาอยู่เนาะเซียนโน่เนาะ
ครับครับครับ
ครับผมเดี๋ยวก็ลุ้นครับ นะครับวันนี้นะครับพี่น้องครับมีทีมงานนะครับจาก บ้านไผ่นะครับได้โทรหาผมนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมนู่นครับมาแล้วครับ มาครับมาครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญ นะครับผม มาจาก บ้านไผ่นะครับบ้านไผ่เชิญครับเชิญครับอ้าวทีมงานครับเรียกทีมงานลงมาเลยนะครับดีมาจากบ้านโทรหาผมเมื่อวานนี้เนาะเอาละครับนี่นะครับมาร่วมกัน นะครับอยาก มาต่อกับทีมงานนานแล้วใช่ไหมครับ โทรมานะครับก็ได้ พอดีเลยครับเหมาะเจาะเวลาเหมาะเจาะกันนะครับผมอ้าวเชิญครับเชิญนะครับเรียนเชิญเอาเรียกทีมงานมาครับอยู่ในรถอีกใช่ไหมครับอีก 2-3 ท่าน ฮะ อยู่นู่นอีกคนนึงครับโอ้ครับครับเอาเดี๋ยวมากินข้าวร่วมกันครับพี่น้องครับ ก็ความสุขของทีมงานนะครับนี่ครับเซียนใหม่เป็นไง เซียนใหม่นะครับน้องโจนะครับมาจากบ้านไผ่นะครับวันนี้ก็ มาคารวะนะครับอาจารย์ใหญ่แล้วนะครับทั้งสองท่านนะครับผมแล้วก็ทีมงาน
ท่านสดใส
นะครับดูครับ
เบิ่งดูมือนี่
พ่อบัตร <laughs> พ่อบัตรพอแล้ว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 ออก
เห็นก้อนหมูเลยครับ
<laughs> โจว่าเห็นก่อนเพื่อนเลยว่าอย่างนั้นนะครับนี่นะครับเป็นไงครับทีมงานของพวกเราเป็นไงครับสุดยอดไหม นานแหละครับนี่แหละยังไงก็เวลาว่างก็ มาร่วมกันเนาะน้องโจเนาะครับผมก็ นี่แหละเรื่อยๆนะครับมาจากบ้านไผ่
เออนัว คันสุกแล้วเดี๋ยว ให้น้อง
ครับ
กินก็ได้
ดูน้องดูคลิปตลอดว่าอย่างนั้น
เขากล้องทั้งปี
นะครับเอาให้เจ้าตัวใส่ถ่ายรูปไปหน่อยขอบคุณครับผมไม่มีลูกของเขาสักทีนะครับผม พ่อผู้ช่วยดิยิ้มบานเลย
ครับนี่ พอ
โอ้มือเดินมือเดินนะครับนุ่นนะครับ รวงข้าวรวงข้าว รวงข้าวรอเคียว ตาตุนใส่ได้ยังรวงข้าว
ยกโก้
ฮะ
ใส่แล้ว ครับ
ตาใส่ใส่ยังตาใส่ ใส่ได้ยัง
โก้
ใส่แล้ว ครับผม ครับ ไอ้อีก พ่อบัตรเปิด ลำอีกแล้วเหรอ โอ้ลำอีกแล้วครับวันนี้
แกมมี่
<laughs> ช่างไตว่า มาจากแกมมี่ นะครับ
พี่เอาระบาด
เอาเป็นไง ไม่ไปดูนกดูหนูเราเหรอ
โอ้ยอยากจะไปเอาไปดอก
<laughs> ช่างโกช่วงนี้รับงานหนัก
ครับ
วันนี้หนีงานมาใช่ไหมหนีวันนี้
ใช่ครับ
<laughs> ทีมงานใหญ่เนาะครับ ไม่มาไม่ได้ นะครับแบ่งเป็น2ทีมฝั่งหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับทีมนู้นทีมอาวุโสเนาะอันนี้ทีมอะไรทีมวัยรุ่น
วัยรุ่น
ก็เลยช่างโกก็เลยมานั่งตรงนี้จริงๆแล้วต้องนั่งอยู่ตรงนู้นนะช่างโกนะ <laughs> นี่ช่างต่อยก็ควรจะไปนั่งตรงนู้นนะครับ ปรมาจารย์อยู่ทางนู้นนะ
ตั้งแต่นมนานแต่กลัวห้องใจเจ้า
อะไรอีกทีนี้
ไม่แมกมา เจ้า
<laughs> ครับดูครับพี่น้องนี่แหละครับ เดี๋ยวคงจะได้ย้ายกันแล้วครับพี่น้องเพราะว่า ก็ต้องไปดูนกตัวเองเนาะช่างโกเนาะ ครับ แต่คนที่กินข้าวอร่อยนู่นนะครับนี่ครับเห็นหน้าไหมครับหน้าใสแจ้วใสปิ้งเลยครับ ดูครับผม
น้องเอ้ยตักน้ำขึ้น
<laughs> ลิ้นพันแล้วครับ <laughs> ลิ้นพันกันแล้วลิ้นพันกันแล้ว
เฮ้ยตายแล้วจะบอกไม่ลง
โอ้เคยเห็นพ่อบัตรเพิ่งเคยเห็นพ่อบัตรปฏิเสธนะครับครั้งแรกเลยในชีวิตครั้งแรกเลยโอ้เดี๋ยวไหนดูหน้าที่ดูหน้าที่โอ้หน้าแดงแล้ว <laughs> หน้าแดงแล้วอ๋อแล้ว ครับนี่ โอ้ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับพี่น้อง
อ๋อให้ตลาดกัน
เอาพ่อเกียรติเป็นไงหน้าแดงไหมนี่ หน้าแดงไหม
ตากแดดครับตากแดด
ตากแดด <laughs> หน้าแดงว่าตากแดด พ่อผู้ช่วยเป็นไง
ครับครับผมสบายดีครับ
สบายดีอยู่เนาะ ไม่ ล้มลง กับพื้นนะ
บ่ครับ
ไม่แน่นะอีกสักหน่อย
โอ้ดีใจอัน ดีใจอันจานอันเอาอันทีมงานมารวมหลายๆซึ่งมาจากบ้านไผ่ก็มี
ครับ
มาจากไอ้เขาส้นกวางก็มีเนาะ
ครับครับครับ
มาจากเขาส้นกวางพ่อบัตรบ่
ครับครับ
ครับพ่อบัตรละกะมาจากไอ้
เพิ่งเจอกันครั้งแรกหน่อยเนาะ
ครับเพิ่งเจอกัน
เพิ่งเจอครับพ่อ
ดีใจหลายครับ
เห็นแต่อยู่ในคลิป
นกเขาตาฟังพ่อง
ครับ
โอ้ดีใจหลายครับดีใจแทนเจ้าคณะครับดีใจแทนเจ้าคณะแล้วก็รองเจ้าคณะแล้วก็หัวหน้าเบี้ยละท่านสารวัตรกับตำรวจหน่วงหลายๆผู้หลายๆคนเนาะ
ครับ
ครับดีใจหลาย
ก็ยังเหลืออยู่นะทีมงานเรายังเหลืออีกอยู่ยังไม่มาอีกยังเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวก็คงจะลดหน้าไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ
ครับ
เอาเสื้อเขียวทำไมเดินบ่อยจังเสื้อเขียวเนี่ยฮะ ครับผมโอ้ เดี๋ยวครับ
ครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เนาะ
ครับครับโอ้เดี๋ยวไปดู โอ้เสื้อรุ่นแรกนะนี่เสื้อรุ่นแรกนะนี่ขอบูชาต่อได้ไหมนี่ของผมหายไปไหนแล้วดูข้างหลังดิโอ้รุ่นแรกรุ่นแรกนะครับนี่ ยังเหลืออยู่แต่ว่าดูสภาพตอนนี้คือลุยหลุดลุ่ยหมดแล้วครับนี่นะครับต่อนกนะครับนี่ เชียนอาร์ตเจ้าของเฉลียวเชียนอาร์ตดีครับผม
สวัสดีครับ
ไม่รู้ว่าถ่ายไปหรือยังว่าเยอะมากวันนี้
ถ่ายไปแล้วครับถ่ายไปรอบนึง
เฉลียวเป็นไงตอนนี้ถ่ายคนไหม
ถ่ายคนครับ
น่าเรียบร้อยดีใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้ครับ
เล่นยังไม่ได้นะครับ ก็ทำเอ้า
มีวันนี้มีนักร้องมาด้วยครับ
ยืมตังค์ให้จ้างมาลำลงหน่อยเร็ว ยืมตังค์สัก200หน่อยเร็ว
20 บาทพอแล้ว
นะเบ้ว่า20ก็พอ โอ้ย ครับก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผมก็จะ แยกย้ายนะครับกันไปดูนกแล้วนะครับซึ่งทิ้งมานานแล้วครับพี่น้อง นะครับก็ ถือว่าวันนี้สนุกสนานเฮฮาครับพี่น้องดูครับ เนี่ยครับ คือบรรยากาศนะครับของทีมงานนะครับนกเขาใหญ่พวกเรานะครับ นี่นะครับ ไปต่อช่างบัตรพ่อบัตรไปดูนกเราได้แล้วนานแล้วนี่ฮะ
ไม่ได้เอานกมา
ไหนล่ะถ้าพ่อบัตรอยู่ไหนมันต้องมีอะไรอยู่ข้างๆเนี่ยไหนอาจารย์นนท์มีไหม นั่นผมว่าแล้ว
น้ำแดงน้ำแดง
นั่งเฝ้าตลอด
น้ำแดงครับ
นะครับ นั่นแหละครับผม
น้ำแดง
ดูครับกินข้าวอิ่มแล้วก็นั่งคุยกันตามภาษาครับผมนานๆได้เจอกันทีครับ บางท่านก็ เป็นเดือนเป็นปีนะครับกว่าจะได้มาร่วมกันนะครับนี่ครับดูครับ ความสุขนะครับช่างวันนะครับ คนที่เป็นพระเอกในตอนนี้ก็คือมีแต่คนมานั่งลุมล้อมนะครับผมโอ้โห
หลับแล้วครับหลับแล้ว เป็นต่อ
กำลังประมูลนกตัวนี้อยู่พี่น้อง สบายแล้วตอนนี้อย่างน้อยก็ได้ค่าน้ำมันเข้าในเมืองแล้วครับตอนนี้ พ่อผู้ช่วยต่อแล้วต่ออีกนะครับ ตอนนี้พ่อผู้ช่วย เจ้าสดใสไม่สนใจเลยครับผมถ่ายรูปเพื่อนอย่างเดียวครับตอนนี้
กำลังประสานให้ผู้หูคนอยู่
ครับ
ไปวี่ว่าได้มาเพิ่งชิม
ครับครับครับ ครับนี่นะครับบรรยากาศนะครับของทีมงานนะครับครับอีกชุดหนึ่งครับก็ คุยกันนะครับ ส่วนพี่น้องจากบ้านไผ่ก็ไปดูนกแล้วครับผมไปเฝ้านกแล้วครับนกราคาหลายหมื่นนะครับพอไปแล้วเอ้า ครับเดี๋ยวก็จะย้ายไปดูนกเอ้าช่างโกอะไรนี่ขายอะไรนี่ <laughs> ไล่แมลงวันอยู่ เขาให้มีตำแหน่งเฝ้าก้อยหอยใช่ไหมโอเคครับนี่ครับดูครับทีมงานก็จะไปเฝ้านกแล้วนะพ่อเกียรติที่นี่ นี่แหละก็คือรวมกันตรงนี้แหละสักหน่อยก็แยกย้ายกันเนาะพ่อเกียรติเนาะ นี่แยกย้ายช่างต่อยก็จะ ไปนอนที่ไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนี้เริ่มเมาแล้ว
เมาครับเมา ถอนฟัน ถอนฟัน
ฮะ
ถอนฟัน
นั่นน่ะเสื้อเขียวๆเสื้อเขียวยังไงเสื้อเขียวน่ะ
ลูกพี่
หันมายิ้มให้หน่อยเสื้อเขียวน่ะ
เขานกด้วยกันแล้ว ลูกพี่ไม่พา
โอเคครับผม
ชีวิตเป็นตูตุ่ม
โอ้ลืมเดี๋ยว ช่าง จาก
ไม่เขียนเสียก็เขียนเสีย
นึกขึ้นได้นะครับกำลังหัดทำกรงใครสนใจใครสนใจ เดี๋ยว
สั่งได้ครับ
เดี๋ยว นี่อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่นะครับนี่อาจารย์ใหญ่
ไปเสี่ยงไม่เหมือนกัน ว่าเหตุไทย
เดี๋ยว ทำได้กี่อันแล้วทำได้กี่อันแล้ว
เท่าเหตุเหรอครับ
สวยอยู่นะครับแจ็คดูสวยอยู่
สวยอยู่ครับสนใจสั่งได้ครับ
สนใจสั่งได้นะครับ
ช่างโน่ครับช่างโน่
โอ้เราสั่ง เอาเดี๋ยวไปถามอาจารย์หน่อย อาจารย์เป็นยังไงลูกศิษย์เป็นไงลูกศิษย์ทำกรงเป็นไงครับ ได้โศกอะไรไหม ได้สูตรอะไรไหม
แกเรียนลำสร้างกล่องครับ
โอ้ เอ้าอาจารย์ปัดทิ้งแล้วก็ไม่สนใจแล้วตอนนี้
ลูกศิษย์สร้างกล่อง
ลูกศิษย์เอกสร้างกล่องครับ
ครับผมเอาโอ้ครับ งานหลักนะครับอีกงานหลักของเจ้าโก
ตาเกียร์กับจุงนั่งที
จุงแขนนาง
จุงแขนนางมีสูตรอยู่เนาะทำกรงก็มีสูตรเนาะ
มีครับ
เดี๋ยว สูตรไหนนี่สูตรไหนเจนเนาะ เอา
จุงแขนนาง
เดี๋ยวอย่าดูถูกนะเดี๋ยวเซียนรุ่นเก่าๆเสียชีวิตไปนี่ก็ได้พึ่งเซียนโน่นี่แหละคอยดูกรงนะครับ เอาโอเคครับผมนี่ก็มีพี่น้องเรานะครับแยกย้ายไปดูนกแล้วนะครับก็จะได้ขออนุญาตแล้วนะครับผมดูครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ทีมงานนะครับที่มาเยี่ยมนะครับจากบ้านไผ่นะครับก็จะขอตัวกลับแล้วนะครับผมแล้วก็ทีมงาน ผมก็เริ่มแยกย้ายกันทยอยกลับแล้วนะครับวันนี้ก็ ถือว่านะครับมาเยี่ยมยามถามกล่าวนะครับก็ ผมก็คิดอยู่ว่าจะได้นกหรือเปล่าว่านกมันกินยากช่วงนี้นะครับหนึ่งนกกินยากนะครับสองมันเหนียว นะครับก็เป็นธรรมดานะครับก็ นะครับเจนโจนะครับเป็นไงวันนี้ เหนียวไหมนก
เหนียวครับ
<laughs> เป็นไงถ้าอยู่แถวบ้านไผ่เป็นไงท่านโจ
สามแล้วครับ
สามแล้วเนาะโอ้ผมอยากไปอย่างแบบนี้นะครับ ก็
โอกาสหน้าไปเลยครับ
เดี๋ยวจะไปเยี่ยมยามถามข่าวนะครับเซียนโจนะครับที่บ้านไผ่นะครับ เดี๋ยวว่างๆไป นะครับ ก็เนี่ยนะครับถึงบอกว่า มันกินยากนกช่วงนี้ แล้วก็แถวนี้คือรู้เลยว่ามาแล้วก็คือกินยากเพราะว่าแถวนี้คือเป็นโซนของผมผมต่อหมดแล้วแหลกลาน <laughs> นะครับผมก็ให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ผมเอาละครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ ผมก็เอานกลงแล้วครับ พี่น้องลมมาแรงแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ก็เกือบจะ5 โมงแล้วครับ ว่าจะลุ้นความสุดท้าย5 โมงเย็นก็คงจะไม่ไหวแล้วครับ พี่น้อง ลมมาลมมา ครับครับใส่ไปต้นนู้นนะครับ นกไม่ยอมลงครับ พี่น้อง นก อยู่ต้นแห้งนะครับ นกเจ้าสองผมอยู่ต้นสะเดานะครับ ยืนเลยครับ ผมเข้ายืน เถียงกันยืนอยู่นั่นแหละ นะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ ผมนกมันยังไม่คึกครับพี่น้อง นกมาอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ กล้าสู้ยังไม่กล้าอะไรนะครับ มาดูมาอะไรประมาณนี้แหละมั้งครับนะ ก็ขออนุญาตครับผม ครับนก ไม่ยอมลงครับพี่น้องนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้อง มาอยู่นะครับ แต่ไม่ยอมเข้าร่วมต้น เพราะว่านกมันไม่มีอะไรกินพี่น้องนะมันก็ ถึงจะอยู่ทุ่งนาก็จริงนะครับ มันก็ ไม่ได้มีข้าวมีอะไรให้ นะครับ ก็เป็นธรรมดา นะครับ เราสอง <laughs> อันนี้ ก็ โอเคครับผมกินยากจริงๆ ต้องยอมรับนะครับ ขออนุญาตนะครับเอานกลงก่อนนะครับ